อยู่ครับ
กลับ
ค่ะนะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
เป้าหมายเท่าไหร่วันนี้ช่องลุงจิม
สั่งซื้อ
ผมไม่ได้ไอ้นั่นไม่มีเป้าหมาย เป้าหมาย
ตอนนี้คุณลุงมาถึงแล้วนะฮะ แล้วก็มีกล้วยแขกนะครับ
มาพี่นวัด
เอาเลยฟันไม่ดีวันนี้
มีกล้วยแขกมาฝากด้วย
มาเด้อกล้วยทอดกล้วยทอด
กล้วยทอดกล้วยทอด
กล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอด
ยังร้อนอยู่
ไปแล้วลุงไม่ลงเราก็
รอลุง
ไปกินต่อแล้วเนี่ยกล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอดหัวถุง
หยิบเลยหยิบเลยเอาไปกินคนเดียวได้ไหม
ป้าใช้บ้านก็เป็นคน
ลูกกินแม่ตีนนะนุ
มักตีนมันได้บ่
แล้วก็ ทานข้าวกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าจากที่นาลุงพลนะครับ
ไปกินอยู่หน้าห้างบอก
กินข้าวนะคะ ลุงก็มา
โอ้ยถือค้อนขอหัวว่าง ก็แต่งตัวอยู่นะครับ ไม่ลงมา
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
จ้าผู้ใด
ได้ฮันนีมูน
น้ำบกเอ้ย
ตักเพื่อคนนี่
ถ้วยที่สามเราเนี่ยน้ำเนี่ย
เอาน้ำมาเติมอีกเลย ซดแต่น้
ปลาไอ้นู่น
น้ำอร่อยมาก
อร่อยมาก
เอาซอสเอาไปเอาน้ำมาเติม เติมน้ำ
แต่ว่าโอ้เอาน้ำมาเทครับ เดี๋ยวปรุงน้ำใหม่นะอันนั้นปรุงน้ำใหม่นะเนี่ยหมอ
ไปซื้อพริกมาใหม่
คนน้ำมาปรุงน้ำใหม่นะ
ไปซื้อพริกเลยพ่อ
อีตูโคก
นั่นว่า
นี่นี่นี่
ลุงจิมตักข้าวเจ้าตรงไหนอ่ะ
ว่าถ้าเปิดร้านเนี่ยขายไปภายใน20 นาทีหมดเลยหม้อ
จิมตักข้าวเจ้าตรงไหน
เอาไปใช้ฮอตพอปก็ได้ด้วย
แล้วบูป่ะ
ใช่แล้วข้าวเจ้า
มีเมนูแกงไก่ใส่ฟักทองนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เอามาถ้วยไหนๆจ่ายเอ็มก็ซดแต่น้ำ
ไม่ยอม สงสัยจะแบบว่า อยู่ค่ายจนชินบอกกินแต่
กินแต่น้ำ
อยู่ค่ายก็ให้ซดแต่น้ำบอก
ขายไม่ได้บะเขือ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยน่า
กินได้เลยกินได้เลย กินได้
แกงยังก็ใส่วิญญาณไก่เลยวะ
โอ้จะตักเอง
อย่างนี้อยากกินก้น
มันสีจมเป็นเลยแม่
ตักแล้วเด้อ ลาดเลยวันนี้โอ้โห
เจบ่เจบ่กินเจบ่
สมมติว่าเป็นเจไก่เทียม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะนี่นะอู้แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ ฟักทองแบบอย่างนี้เลยมัน
มันกลมกล่อมมากเลยเนาะ
สุดยอด ใช่
โถงมันเพิ่มไม่กินเลย
ก็จะกินแต่ฟักทองเลยนะ
กินก้นไก่ กินรส แต่ว่าหยอกซื้อ
ฮะ เล็กน้อยกับบอกแม่จวดแล้วก็บอกกินแล้วคอยเป็นคนบอกนอนสอนง่าย
งั้นวันนี้ป้าฮันนี่อย่าถ่ายคลิป โอเคไหม
ถ่ายอยู่แต่ยังไปลงเอาไปลงมันอื่นเช้า
ไม่รีบเหรอ
ไม่รีบ ยังไงก็ปังอยู่แล้ว
ลงตอนไหนก็ปังอยู่แล้ว
ลงตรงไหนก็ปังแล้ว
ยายฮันนี่ปังคลิปหนึ่งโอ้ทีมงานพุ่งมาได้งาน
เปิดการมองเห็นทันที
เห็นไหมสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา ไม่ต้องรีบร้องร้อน
ไม่วันนี้ก็วันหน้า
อะไรก็ได้
ยังไงต้องวิ่งตามเขาให้ได้
พี่เสือรู้ไหมว่าพี่เสือลืมอะไรที่กกอก พี่เสือรู้ไหมว่าพี่เสือลืมอะไรที่กกอก
ลืมอะไรเนาะ
ลืมมะอึก
อ๋อ เออ
พี่เสือบอกว่าจะเก็บมะอึกมาไม่เห็นมะอึกเลย
ตาก็เก็บไว้ให้ทั้งถุงหนึ่ง
แต่พอลลี่ยังไม่มาไง
เสียดายจังเลย
ทั้งต้มหน่อไม้ด้วยเด้
อยู่ป้ากกอกเป็นช่องใหญ่ตอนนี้ ช่องใหญ่ใหญ่สุดแล้ว
เอาแม่ฮันนี่กินตรีนพี่น้อง
บ่
เสื้อแม่ฮันนี่นี่น่ารักมาก ย่านหมูย่าน
ย่าง
ขยับไปเรื่อยๆ พี่เสือบอกกินฟักทองนี่เหรอวะ ไม่หรอกช่วงหลังๆทำแล้วไม่มีใครกินหนูก็เลยลดละเลิก หนูรู้สึกว่าพี่ๆเขาอยากจะลดหุ่นนะ
ไม่ใช่ต้องทำอย่างเดียวถ้าตำส้มตำก็ตำแต่ส้มตำ
จะได้หมดใช่ไหม
จะได้หมด
เอาทำไมแม่ให้ทำหลายอันใช่สะ
หลายอันใส่
ผักก็ลวก
อ๋อแล้วมัน เผื่อเพื่อนจะกินกับน้ำพริก
อ๋อ
เห็นไหมสามแจ่ว ยังมีอยู่
เจียวอยู่ใน
เจียวกระปุก
แจ่วกระปุกนั่นเด้ผู้บุญอยู่กระปุกนี่นะ กินให้หมดกระปุก
ถ้าวันนี้มีหน้ากากหมูมา หนูจะแกงใส่ฟักจริงๆทีนี้น่ะ
กี่นาทีแล้วเนาะคลิปกินข้าวเนี่ย
แกงใส่ฟักเนาะ แต่ต้องมีพริกเอาแบบว่าเผ็ดหน่อยนึงอันนี้มันไม่เผ็ด
ต้องไปซื้อพริกมาใหม่
ใช้เหยียบเผือกมั้งเนี่ย เอามากินมากินผัดเวนกันอย่านั่งหมกหน่อไม้แม่ด้วยนี่
รู้สึกว่ามันจะ มาเรื่อยๆนะ
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
หมกหน่อไม้แซ่บเด้อ
ขนาดแช่ตู้เย็นนะนี่ นี่ข้าวหนูแห้งแซ่บ
อ้าวมันเป็นข้าวสีนิลเหรอ
อันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เจนนะคะนี่ค่ะกินข้าวเช้าร่วมกันนะคะ
มากินบนห้องอีก
กินอะไรเพิ่มมันโจ อีเมย อีเมยมาซิมไม่แกงมันแซ่บแซ่บ
แกงลูกเหรอ
เออ ลูกแกงเรียกแต่แม่ฮันนี่เอามา
เอ้ยแม่อะไรออกมาก่อน
อะไร
เพิ่นว่าอัน ซับไก่
นี่
ซับไก่ถ้าเมละเพิ่นว่า ถ้าเมละมาแกงแม่ฮันนี่แกงมีเป็น
จะไม่แซ่บ
แกงมีแซ่บ
โอ้ยแม่กา ว่าเรื่องถือเฮ้ย
จับติดข้าวลูกอีก
แต่จะทำนี่
กิโลนี่ข้าวค่อยสีแดง ที่มึงรู้ข้าวไหนกัน
ข้าวเฮาบ่อันนี้ เอามาเบิกกระโดแบ่งไว้ให้ลุงเลย
ก็จะว่าแบ่งแล้ว มันหนักอัน
แกงไก่กับตักไว้
เสืออิ่มหรือบ่
อืม
อิ่มบ่
ใช่แล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้จะอิ่มแล้ว
อย่าลืมนะฮะ สั่งซื้อ TP Coffee นะฮะ ผ่านช่อง YouTube เสือพาไป 0927947526 add ไลน์ @TP Skin Official ราคาเปิดตัว 320 บาท 1 กล่องมี 10 ซอง ซองละ 15 กรัมนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆนะฮะ สีผสมพลัสเบต้ากลูแคนนะครับ เจลล้างหน้า ครีมอาบน้ำ ครีมบำรุง เซรั่ม TP Skin นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ สวัสดีครับ
เจืออุตส่าห์ต้มหน่อไม้ตำเจียวกับ